ทาวน์เฮาส์2ชั้น 29 ตารางวา วิวภูเขาใกล้ทะเลชะอำแค่ 460 เมตร ทาวน์เฮาส์หน้ากว้าง 5 เมตร ลึก 23 เมตร กว้างขวางสะดวกสบาย เหมาะกับการอยู่อาศัยหรือปล่อยเช่าก็ได้ ต่อเติมระเบียงชั้น 2 เพื่อรับลมทะเลชมวิวภูเขา เดินทางเข้าออกได้หลายทาง ลงทะเลทางซอยเจ้าลาย 3 หรือจะเข้ามาทางฝั่งถนนเพชรเกษม ซอยข้างแมคโคร หรือจะมาทางไฟแดงซอยราชพี 2 ก็สะดวก ภายในบ้านสะอาดสะอ้าน ทาสีเก็บงานด้วยสีน้ำอะคริลิกของโจตัง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องโถงโปร่งโล่ง ที่จอดรถกว้างขวาง 1 ห้องครัว ต่อเติมซิงค์ล้างจานปูกระเบื้องเรียบร้อย ทาวน์เฮาส์หันทางทิศเหนือ ติดกับอยู่เย็นพูลวิลล่า ใกล้ซีลีนพูลวิลล่า บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบเป็นส่วนตัว ข้างเคียงมีเพื่อนบ้าน มีทาวน์เฮาส์ปล่อยเช่า หาข้อมูลเปรียบเทียบได้ง่าย ทาวน์เฮาส์สุดคุ้มราคาประหยัด ท่านใดที่มองหาบ้านพักอยู่อาศัย หรือการลงทุนเพื่อปล่อยเช่า อยากให้รีบมาดูมาพิจารณาเลยนะครับ สนใจสอบถามพูดคุยได้ที่เบอร์ 0932596155 เลยนะครับ